เหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์หมุนรุ่นแรกพิมพ์แจกแม่ครัว เนื้อทองแดงกระไหลทองกรรมการ พระอาจารย์หมุนวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์หมุนรุ่นแรก สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีสองพิมพ์ ได้แก่พิมพ์รูปไข่และพิมพ์รูปอาร์มสำหรับแจกเด็กและสตรี ในวาระนี้ได้มีการสร้างรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกด้วย ในตอนสร้างนั้นท่านพระอาจารย์หมุนได้เขียนแผ่นยันหลายสิบแผ่น ให้โกไข่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิด ไปติดต่อโรงปั๊มเหรียญ โดยบอกให้หลอมผสมแผ่นยันกับเนื้อโลหะที่จะนำมาปั๊มเหรียญ แต่โรงปั๊มเหรียญที่ไปติดต่อในตอนแรกหลายแห่งไม่รับงานนี้ โดยให้เหตุผลว่าถ้าเอาแผ่นยันอื่นมาผสมกับโลหะเดิมของโรงงาน เวลาปั๊มออกมาแล้วเหรียญจะแตกทำให้ปั๊มยาก จนมีโรงปั๊มแห่งหนึ่งชื่อโรงปั๊มเครือวันยอมรับงาน ตอนปั๊มนั้นพระอาจารย์หมุนได้กำหนดฤกษ์ยามและขึ้นไปกำกับดูแลการปั๊มถึงโรงงาน โดยมีโกไข่และพระประหลัดจิ๋ววัดโคกแย้มไปพร้อมกันด้วย เหรียญพระอาจารย์หมุนนี้มีพิธีปั๊มเหรียญคือมีการจัดราชวัตรฉัตรธงธรรมประลัมพิธีขึ้นมาในโรงปั๊ม จากนั้นพระอาจารย์หมุนทำการปลุกเสกแม่พิมพ์ก่อนการปั๊ม และเป็นเจ้าพิธีปั๊มเหรียญกำกับดูแลการปั๊มเหรียญจนเสร็จสิ้น แล้วจึงนำเหรียญกลับมาทำพิธีปลุกเสกที่พระอุโบสถวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุง นับว่าเป็นการสร้างเหรียญที่พิถีพิถันมาก เป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวพัทลุงเป็นอย่างมาก เหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์หมุนเหรียญนี้เป็นรุ่นแรกพิมพ์แจกแม่ครัว เนื้อทองแดงกระไหลทองแจกคณะกรรมการ เหรียญสวยมาก แท้ดูง่ายๆ พุทธคุณสูงทุกด้าน น่าใช้น่าบูชามากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ